มึงถอยไปมองอัน ฮะ มอง มองปลามันบ่อนนะเดี๋ยวกูสิว่าลงแจนี่ ให้มันกูเห็นกูคักเด้อ
กดตัวไหนเพื่อนนี่
กูท้ายแล้วเรียบร้อยถือไปซื้อๆนี่นี่ไปอยู่ตรงกลางมองอันว่าอยู่ได้อยู่บ่
ได้ เราจะได้กลางน้ำอยู่นะ ให้กูไล่สุดได้ปะ เดี๋ยวเดี๋ยวไล่ป่าก่อน ถ้ามันได้เลยมันสิเป็นวิดีโอที่ฟีเวอร์ ไก่พวดปะ
เห็น มันเป็นน้ำ มันเบิ่งน้ำพานกล่องซื้อมันเลยบ่นั่น เบิ่งผ่านกล่องมันเลยแนมบ่เห็น เอาไปลงอันโทรศัพท์ผมจังแนมเห็นมัน
โอ้ มองพีนาจะได้ป่านี่ใบไม้ร้ายขนาด โอ้พอดีได้หน่อยนี่ เดี๋ยวขอไปอีกก่อน เอาไปยุ่งตัวก่อน
ไม่ต้องเข้ามากันได้มันซูมได้อยู่
บานเลยบานเลย
แค่มึงไปกวนตรงนั้นฮะ
โอ้ กูได้เขาพี่หรอก รวมเลยเนาะ เร็วดิแม่เร็วดิแม่ โอ้ยไม่ไหวแล้ว เออ หมดหัวหมองนี่
เห็นวะ
ฮะ
ไปมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเลยเอาเลยเอาเลย เดี๋ยวกูว่าโยกแขนขึ้นสูง โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ
เห็นอยู่บ่แล้ว
เห็นอยู่
กดปุ่มเทิงๆวันนี้มันมีปุ่มเทิงๆอยู่
กูเฉียวมือได้กดลอยน้ำอยู่ เอาเรื่องไหน
ปุ่มเทิงๆมันมีปุ่มเทิงๆอยู่ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ปลาอะไร โอ้มุมดีขนาด ปซูนเลยป่ะ โอ้บักหอย หอยจุ๊บ
โอ้เก่ง แต่ละบาท
มีปากกระแยงความเลยนี่
ใช่
นี่ดิ โอ้บักหอยเอาบักหอยก็มันเป็นยังนี่
บ่บ่บ่
โอ้มีแต่หน่วยงามๆสั่นลงสั่นลง
ได้ปลาสะแยงนะครับ
สั่นบักหอยลงก่อน
ก็มันหลีอยู่นี่
เฮ้อวะบ่มักปานใด
ผมมึงเอาดูแล้วกูสิให้พี่โอ้ย นี่คือการดำน้ำ
กูทาย ตอนนี้ก็ทายอยู่เดิม
นี่คือการดำน้ำนะครับโดยครูหน่อยคิกเกิล ปานิ่นไปใส่เบิดดอเบิดเลยบ่ปะ ในวันนี้เจ้าเลย ว่าสิขยับตัวมา ใส่เวลาขนาด แสดงว่านักว่ายน้ำมันเห็นมือมันเห็นมันใหญ่ๆเนาะ
สงสัยสิได้แกงบักหอยอีกแล้วมื้อนี้
เราลองมาหาอันใบใหญ่ๆมาใส่มือเขาแล้วก็ลอยน้ำมึงปะ
โอ้ยพี่บ้า
เอามึงก็ลองเบิ่ง เอาตีนกอกตีนกบหน้ามาใส่ขนาดบดาน้ำ
ตอนนี้เราก็ขึ้นมากินข้าวแล้วนะครับ เนื่องจากไม่ได้ปลาเราก็จะกินไก่แทน ผู้ใดปิ่งวะ
หนู
โอ้
เอา อันนี้นี่นี่
ว้าว
มันอยู่กินให้แต่คิด